คลิปนี้นะครับผมจะให้ดูทางที่เราผ่านมานะครับ ตรงนี้นะครับ ดูสภาพรถนะครับ ดูทุกคนนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ
ขอบคุณบะโวกทั้งหลายที่ปากูมาแอว
บ้านกูก็ดีอยู่แล้ว
ครับเมื่อเดินทางออกมาอีกสักนิดหน่อยนะครับ ก็เจอความตกใจอีกแล้วนะครับ เพราะว่าฝนมันลงเยอะแล้วก็เจอเนิน ที่มันลื่นแบบสุดๆเลยนะครับทำให้การ กระแทกคันเร่งหรือว่าการส่งจากตีนเนินขึ้นมาเนี่ยมันมีอุปสรรคมากมายซะเหลือเกินนะครับ ด้วยร่องด้วยลายนะครับที่เราต้องเลือกนะครับ แล้วก็ มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่ ที่คิดไว้นะครับ ก็เลยต้องนี่นะฮะเชือก เพราะฉะนั้นเชือกก็สำคัญอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการ ออกทริปนะครับใน เส้นทาง adventure ที่ ไม่สามารถจะคาดคิดได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้ถ้าฝนตกนะครับ จะสังเกตได้ว่าทำไม รถแต่ละคันถึงขึ้นมาลายไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะตอบว่า เราพยายามจะหาลายที่หน้าผิวสัมผัสของถนนยังคงสภาพเดิมอยู่ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้
นี
มีการขี่ลัดลงน้ำนะครับ
่
เป็นเส้นทางสัญจรของชาวบ้านอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่คันแรกของเราจะลงไปเปิดนะครับ ก็ได้มีการ เดินลงไปสำรวจแล้วนะครับ ว่าระดับน้ำเพิ่มสูงจากเดิมเยอะไหมนะครับ
มันไม่มีอย่างนั้นอ่ะ
เพราะตอนนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ก็มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับ
ลูกชาย
ยังลุยได้อยู่นะครับผม เราเดินทางมาจากวัดหลวงขุนวินนะครับ เดินทางเลาะมาทางด้านหลังไปทางเสมิงนะครับ แล้วมาเข้าที่บ้าน ป่าคานอกนะครับ จุดนี้มีทางออกได้สองทางนะครับ ซึ่งชาวบ้านเขาก็ ตะโกนมาบอกว่าไปไม่ได้ทั้งสองทางให้กลับทางเดิมนะครับ เมื่อสามอาทิตย์ก่อนเราได้ส่งทีม survey ของกลุ่มเรามา survey แล้วนะครับ ซึ่งผู้สำรวจเส้นทางก็ลงความเห็นกันแล้วนะครับ ว่าสามารถเดินทางได้นะครับ เขาบอกว่ามันง่ายนะครับ ทั้งสามคนเลยนะครับสำหรับคนที่มา survey นะฮะ
นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวขึ้นเนินสุดท้ายแล้วครับ
ผมจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าเนินสุดท้ายมันไม่เคยมีอยู่จริงนะครับ เพราะขี่ไปอีกนิดก็จะเจออุปสรรคใหม่ที่หนักกว่าเดิมเรื่อยๆหลังจากนี้
ขยบหน้าหน่อยได้ก่อน อันนี้ใครอันนี้ใคร คันเร่งได้ไม่ใช่ไม่ใช่คันเร่งสู้ขนาดไม่ใช่ปั๊บ คันเร่งมันยังได้อีล่ำเหลือ โคมันสู้ขนาดเนอะคันเร่งนี่นะ
ไปครับแล้วเนาะ
มันอยู่ที่ไข่ครับจ้าเนาะ
ถ้าเสียงอย่างเงี้ยไม่กันเยอะละ
โหถ้าคันเร่งนี้โพสกะ
เออมีคนขี่มัน
หาว่าแล้วคันเร่งมาใจมันมาใจไง
ก็ผ่านมาแล้วนะครับ สาม อี พี ยังไม่เคยเห็นหน้าน้องแม็กเลยนะครับนี่จะเป็นการปรากฏตัวของน้องแม็ก
ก็ว่าคันเร่งมันยังมาดุถ้าไอ้ปั๊บนี่มันมาใช่
ที่น้อยนิดนะครับ เพราะเขาจะเป็นคนนำทางให้เราตลอดนะครับ หมายความว่าไปเปิดไลน์ไปดูไลน์น้องแม็กจะเป็นคนไปดูตลอด และจะไม่มีใครถ่ายรูปให้แกนะครับ และนี่จะเป็นคลิปที่เราจะได้เห็นน้องแม็ก แต่ไม่ได้ขี่รถตัวเองนะ
คนนี้มันเซียนเลยดีว่า
<laughs> ขี่ service ให้กับทีมนะครับ
เดี๋ยวก่อนเจ้าของรถไปไหนเจ้าของรถอะ เจ้าของรถไปไหนเจ้าของรถอะ โอ้โหนี่เป็นตัวขับให้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของรถไปไหนรถถึงแล้ว รถถึงแล้วเจ้าไปไหน
นี่ผู้เป็น ไม่น่ะ
อ่า
เขาทอดแต่ไปพลิกเช่นกี้นะ
ประมวล versys X สามร้อย
หวยทั้งหน้า
กูเป็นคัดไม่แน่ถ้ามันจะอีนะ ถ้ามันใส่หนึ่งยาวอีนะ
แม่นะ
มันนักย้อนฝนมาได้มันจะอย่างนั้น กดเลยกดเลยกดเลย จะไปช่วยมันเต้อ
กูบอกว่าปล่อยมันก้นปล่อยมันก้น
คือตอนที่มาสำรวจเส้นทางนะครับพี่ประมวลหรือพี่เปงนะครับ
โอ้รถปูเปงเบาอ่ะ
เอารถซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับมาออกทริปกับเพื่อนๆนะครับก็เลย <laughs> ก็เลยได้รับเสียงคำชมเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า ขี่ได้อยู่คนเดียวนะครับวันนั้นนะฮะ
มาเลยมาเลย ที่ผมสอนในคลิปนะไปพัดเปิดพอไอ้พ่อง เออเออเบลแล้วเออ เออ กูแม็กหันกล้องนี่ฟังไปช่วยอย่าฮานี่เบย เฮ้ยลงเลยลงเลยเฮ้ยอย่าไปช่วยมันยังยังนะ
มีอยู่ขากูตรงอ่ะ
ว่ามึงแบบปล่อยอ่ะ
โอ้
เอาหัวเจ็บ
เดี๋ยวคัดไม่คอมพอดขึ้นนะมั้งกะ เอาละไล่เป็นยังต้องข้ามไปข้ามมาเลยพี่ก็พี่ยังแบบตัวห้องไป
ใช่ล่อมันไปมันไป
โอ้บอบออันนี้มาขับเป็นเลยเนี่ยนะ โอ้ยมันจะ ดู เฮ้ยไปช่วยมันยังยังนะเออดี ดีถูกใจถูกใจวัยรุ่นเย้ทุกคนรอจังหวะนี้แหละครับโอ้
สองรอบสองรอบ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปิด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 สวิตช์มันก่อนปิดสวิตช์มันก่อน
ผมมาขำอยู่ตัวมันเนี่ยนี่
มาแล้วครับนี่ใครเอ่ย
แจ็คกี้
แจ็คกี้คันเร่งได้คนนี้โอเคเลย ผมมาเล่นคัดเล่นคันเร่งจะดีเลยมา ยอดยอดยอดสุดยอด โอ้โห เก่ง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  อย่าไปตายส่วนสุดท้ายอย่างปุกเป้งก็เออเยี่ยม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผ่าน เนี่ยแจ็คกี้ไปพอ ไปพอคลิปที่พี่สอนเนี่ยแม่นเลยอย่างนี้เลย ใครเนี่ย
ไอ้นั่นไอ้นั่น ไอ้เหรอ
ไอ้ไอ้เออไอ้นั้น ไอ้นันมดไอ้นันมด ก็ขี่ไปเลยไม่ลงร่องครับคนนี้ คนนี้ขี่ไปมาเลยครับ หมดหรือยังหมดหรือยัง
ก็จบไปแล้วครับสำหรับ stage นี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไป stage ต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ขอพักยกกินน้ำกินท่าก่อนแล้วกันนะฮะ
สั่งการโดยคุณต้น ควบคุมการผลิต เป็นไงบ้างครับเหมือนที่ได้สอนน้องๆไปไหมครับ
ครับเหนื่อยครับ
ตอนนี้นะครับผมเป็น ห้าร้อย เอ็กซ์ คันเดียวนะครับที่ขึ้นมาคันแรกนะครับ
ให้ขึ้นมาก่อนเฉย
ผมขึ้นมาคันแรกนะครับ ห้าร้อย เอ็กซ์ คันแรกนะครับ ในดงของ ซี อาร์ เอฟ นะครับต้องคุยหน่อยค่ะ เออ ห้าร้อย เอ็กซ์ ยังไม่มีแมนมาสักคันนะครับตอนนี้ ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย โอ้ยได้เฮ้ย โอ้โหแจ็คกี้ผ่านพี่น้องคู่นี้ได้เว้ยนี่ คาดไม่แน่กูว่านะแม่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 นี่นะ ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ฟอร์มกะ
แจ็คแจ็คขอสัมภาษณ์ก่อนสถานการณ์ข้างล่างเป็นไงครับ
ต้องลงไปช่วยลุงเป้งครับ
ลุงเป้งเป็นยังครับ
เหลือไอ้ป๊อป
โอ้ ไอ้ปั๊บไอ้ปั๊บ
ถ้ามีทักษะนี่ตายแบบเนาะ งัวไปจอดรอเขาฮะ ที่ขอนไม้โกนฮะ
พี่ต้อง พี่ต้องขอบคุณผมผมปันขี้ดินเนี่ยเปิดหน้านี่ครับพี่ตะกี้เนี่ย
ขอบคุณพร้อมจะตบหัวทิ่มตัวเอง
ร้องคอม
ใจเย็นอย่าเพิ่งสอดรถอย่าเพิ่งสอดรถ ขึ้นมาข้างบนหมดแล้วสบาย
ผมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่า จุดนี้ยังไม่ใช่จุดยากที่สุดนะครับมันจะมีจุดยากที่สุดกว่านี้อีกครับ
มาแล้วครับสำหรับทิศน้อย มาได้มาได้มาได้ทิศมาเปิดเปิดเปิดมาตะมาตะมา แล้วมันจะไปอย่างปะโคหมด หมดแล้วครับทิศหมดแล้ว โอเค เนินสุดท้ายแล้วเนินสุดท้ายแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เปิดมาเปิดมาเยี่ยมเยี่ยม โอเค ไป เนินสุดท้ายแล้วเนินสุดท้ายแล้ว คันเร่งหนักๆหน่อย ขี่ไปขี่มามันแห้งเฮ้ยขึ้นง่ายเฮ้ย โอ้โหอย่าเข้าป่าไปอย่างที่นี่ ตามไปพี่เออ เอาละเหลือปั๊บละ มาแล้วครับ น้องแม็กตัวตึง โหมันขี่ได้แต่เว้ย เนินสุดท้ายแล้วเนินสุดท้ายแล้ว โอ้มันดีดใส่ดีดใส่เลยว่ะ โอ้เทคนิคโคตรดีเลยว่ะแม่เฮีย ไอ้เฮีย
เมื่อเราผ่านจุดตรงนี้ไปได้แล้วนะครับ
เฮ้ย
จุดที่ผมคิดว่ายากที่สุดของทริปนี้แล้วก็คือจุดนี้ครับ เนินที่มีแต่รากไม้มีแต่เส้นทางที่เป็นแนว hard enduro เลยแล้วกันนะฮะตรงนี้เนี่ย
ตอนนี้สี่โมงครึ่งนะครับ เอฟซี
มันไม่เหมาะกับรถใหญ่เลยครับตรงนี้ฮะ
มายืนให้กำลังใจนะครับอยู่บนดอยเลยนะครับ นี่ อ่ะ <laughs> มีแต่ส่ายหัวครับไม่มีอะไรจะเผาส่ายหัวเท่านั้นไป ถอยมาแล้วเอาไหมเออ ถอยมาแล้วเอาไหม โอเค ถอยมาแล้วเอาไหม ทิศทิศถอยถอยแล้วไหม
เออถ้าถ้าหลักเลยครับเดี๋ยวเจอหลักขึ้นหมดเลยครับ
นี่ครับ ทางดีๆ ทางดีผมไปนะครับ
เดี๋ยวหลักเอาเชือกหลัก
ตอนนี้ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับคุณโต
ตอนนี้ครับอยู่ในกากำครับ ผมว่าเส้นทางง่ายๆชั่วโมงสองชั่วโมงก็ถึงบ้านแล้วครับหกโมงป่ายแล้วครับ
อ่ะยังอยู่ในน้ำอยู่เลยนะครับอ่ะดู อ่ะตอนนี้อยู่ในน้ำนะครับ
ถึงจุดนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าตรงทางลงที่รถกำลังมาตอนนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะตรงนี้ค่อนข้างจะยากและยากมากเลยนะครับ
เดี๋ยวฮือ ฮือตัวไอ้ปั๊บไปก่อน
ถึงจุดนี้จะไม่มีใคร
บ้าขึ้นมาขึ้นมาก่อน
อยากจับโทรศัพท์แล้วนะครับไม่มีใครตื่นเต้นที่จะจับมาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปกันแล้วนะครับเพราะว่าอ่อนล้าและเหนื่อยกันมากๆเลยนะครับ ซึ่งใน stage ที่เป็นเนินรากไม้นะครับที่อยู่บนเขานั่นน่ะ มันเป็นอะไรที่ทุลักทุเลซะเหลือเกินนะครับสำหรับขนาดรถ
แน่นอนค่ะรออยู่แล้วเนี่ย โชว์ก้นหน่อยครับ
ที่ใหญ่แบบนี้นะฮะ แต่ชีวิตของเราก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับสู้ต่อไปครับเพื่อหาทางออกให้มันเจอนะฮะ
เออ อันแน่อันแน่
เริ่มทยอยกันออกมาได้แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีใครติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ โอเคฮะถือว่าประสบความสำเร็จณจุดจุดนี้ฮะ
ปั๊บ ซีบีห้าร้อยเอฟ
แต่ผมอยากจะบอกว่าอีก นิดเดียวก็จะเจอปัญหาใหญ่
ทัวริง
อีกนะครับจากด้านบนเนี่ยนะครับแต่ไม่มีใครจับมือถือมาถ่ายนะครับก็เลยไม่ได้ภาพตรงนั้นไปนะครับ
ขึ้นไปถึงไหนถึงฮั่น ปอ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  ปอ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  ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยได้ว่ะได้ว่ะ ไอ้เหี้ยได้ว่ะ มาเลยมาเลย เหลือใครเหลือใครไอ้ต้นเหรอ ตอนนี้ก็เล่นเอามืดเลยนะครับเรายังอยู่ในป่ากันอยู่เลยนะครับ สิบสองคัน นี่ครับตอนนี้เรายังอยู่ในป่าอยู่นะครับ สิบสองคัน ขณะนี้เวลา ทุ่มหนึ่งครับผมตอนนี้ยังกำลังออกป่ามานะครับ ยังไม่เห็นถนนดำเลยนะครับ เนินสุดท้ายที่จะเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับโอ้แต่ในป่าที่สุดยอดสุดยอดจริง อ่ะตอนนี้กลายเป็น <laughs> Night Enduro ไปแล้วนะครับ ยังไม่ออกป่ากันเลยนะครับตอนนี้อ่ะ คุณต้น เจ็ด เจ็ดโมงครึ่งแล้วครับเจ็ดโมงครึ่งทุ่มครึ่งแล้ว คือตอนนี้ ทุ่มครึ่งนะครับเรายังอยู่ในป่ากำลังจะออกนะครับ ก็เป็นเป็นทริปที่ตอนนี้เกินสิบสองชั่วโมงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามากันสิบสองคันครับเราจะต้องพากันออกไปให้หมดนะครับ มันยากครับมันยากสำหรับรถบางคันที่ที่เขาไม่ได้ทำมาเพื่อ Enduro นะครับแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะยากขนาดนี้นะครับเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนนะครับเพราะว่าน้ำฝนตกมาหลายวันนะครับแล้วก็พอถึงวันจริงนี่เขาก็สู้กันนะครับ ก็ถือว่าโอเคฮะ เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณต้นหน่อยนะครับว่าตอนนี้เขาหิวข้าวไหมครับ หิวข้าวไหมครับคุณต้นครับ
หิวเบียร์ครับ เบียร์เย็น
หิว อยากกินเบียร์เย็นๆนะครับ ถ้าให้เปิดเพลงฟังได้หนึ่งเพลงจะเปิดเพลงไหนครับ
ๆ เรื่องเพลงนี่ผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับได้ไหมครับ
แต่เรื่องเล่าผมถนัด แต่เรื่องเล่าผมนั่นแหละ
โอ้ยเล่าอย่างเงี้ยน้ำชาน้ำชา
น้ำชา
น้ำชาครับ
ชาอ๋อไม่ได้
หลังจากนี้ผมจะขอเล่าเรื่องด้วยภาพแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้ผมไม่มีไฟล์วิดีโอเลยนะครับไม่มีใครได้ถ่ายวิดีโอเลยนะครับ ตรงนี้มีรถหนึ่งคันนะครับที่แบตหมดนะครับจากการสตาร์ทหลายครั้งและการเปิด สปอตไลท์นะครับค้างไว้ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้แบต ใช้ไม่ได้นะครับถือว่ายังโชคดีนะครับที่มีรถของชาวบ้านนะครับที่เขามีน้ำใจนะครับช่วยที่จะนำรถคันนี้ลงไปข้างล่างนะครับเพราะว่าหลังจากที่พวกเราได้ช่วยกันเข็นกระตุกสตาร์ทนะครับเพื่อไม่ให้มันดับเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะขี่แล้วไม่ให้มันดับในสภาวะที่เป็นดินหนังหมูแบบนี้นะครับ แต่พอนำรถมาลงนะครับในที่ที่เป็น ทางคอนกรีตหรือว่าลาดยางเรียบร้อยแล้วนะครับ แบตก็คือลาโลกไปแล้วนะครับไม่มีไฟอยู่ในแบตเลยนะครับ ทำให้เวลาเรากระตุกเข็นสตาร์ทติดปุ๊บไม่มีไฟไปเลี้ยงปั๊มติ๊กนะครับน้ำมันก็จึงไม่สามารถเดินทางมาที่หัวฉีดได้นะครับ ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการลองเรียกร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งเขาก็ปิดไฟหมดแล้วนะครับแต่ก็ลองเสี่ยงเรียกดูนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับที่ร้านนี้มีอะไหล่นะครับสต็อกอยู่นั่นก็คือแบตเตอรี่นะครับแต่เป็นของรถเล็กนะครับแต่เราสามารถเอามาใส่ให้กับ ซี บี ห้าร้อย เอฟ ได้นะครับเพื่อเป็นการเลี้ยง ระบบหัวฉีดนะครับซึ่งมีแรงดันจากปั๊มติ๊กนะครับก็สามารถพารถกลับบ้านได้นะครับ
ปิดทริป ตอนนี้กี่โมงครับ
ตอนนี้ เที่ยงคืนสิบหกนาที
เที่ยงคืนสิบหกเราอยู่ปตทแม่วางนะครับออกป่ามาเรียบร้อยครับปิดทริปครับผม
จบทริปด้วยดีครับสิบสองคันกลับบ้านครบทุกคันไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลังและขอตัวกลับบ้านไปกินก๋วยเตี๋ยวกับพี่ประมวลคนบ้านใกล้ สวัสดีครับ